ถ้าด้าน low ตัวนี้ต่ำนะ สาเหตุเกิดจากอะไรได้บ้าง ถ้า low ต่ำตัวนี้เป็นน้ำแข็งอ่ะเมื่อกี้คุยแล้วยาวเลยทีนี้ไม่ไปไหนเลย เกิดจาก expansion valve อุดตัน อุดตันจากอะไร อุดตันจากถ้าถือว่า dryer ไม่มีคุณภาพนะครับ dryer จริงๆเริ่ม dryer ประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วยเม็ดซิลิก้ากรองความชื้น ประกอบด้วยแผ่นสักหลาดกรองสิ่งสกปรกถ้า แผ่นสักหลาดไม่มีคุณภาพ แผ่นสักหลาดติดตั้งในตำแหน่งที่ไม่โอเคครับ มันก็จะทำให้สิ่งสกปรก เล็ดลอดออกไปได้ เม็ดซิลิก้าที่ไม่มีคุณภาพทำให้ความชื้นหลุดรอดออกมาได้ แล้วถ้า ตรงเนี้ยรูมันเล็ก ถ้ามันมีความชื้นนะ ตรงเนี้ยฉีดเข้าไปมันจะระเหยแล้วมันจะเป็นน้ำแข็ง มันจะเป็นน้ำแข็งตรงด้านออกของตัว expansion valve นะทำให้ expansion valve อุดตันทำให้ low ต่ำทำให้ ท่อตรงเนี้ยออกตรงเนี้ยเป็นน้ำแข็งนะ มันวิเคราะห์ได้อย่างละเอียดมากเลยนะ บางทีอ่ะ expand ไม่เสีย expand ตันเพราะว่าความชื้น expand ตันเพราะว่าสิ่งสกปรกหรือน้ำยาน้อยอะไรประมาณนี้แหละครับ